จะไปเป็นสกอย
จะเป็นสกอยเดี๋ยว
ก็ ตอนกลางวันก็ไปทำงานปกติแต่ว่า ตอนเย็นๆก็ไปเป็นสกอย
ฮะ เน่วัยรุ่นปิดกล้องอีกแล้ว
เป็นควยเลย
โอ้โหโดนด่าเฉยเลย สวัสดีท่านผู้ชมครับนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งคนใน Azar นะครับผมก็ ไปกันเลยผมจะมาแกล้งเป็นคนป่าหรือว่าแบบหน้าดำๆอะไรนะครับผมเหมือนวัยรุ่นจ๊อบๆอะ อะไรนะครับผมก็ไปแกล้งคนด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมี เล่นมุกนิดหน่อยด้วยนะครับผมก็ ไปแต่งหน้ากันก่อนเลยไปกัน ผมจะ ใช้ตาถ่านไฟถ่านนี่นะครับผมที่มันดำๆเนี่ยในการทาหน้านะครับผม สิวขึ้นช่างมัน ฮ่า เน่ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาฟันด้วยไหม ฟันนี่ต้องทำไงอ่ะต้องแปรงเป็นชาโคปะ เออได้ เน่ <laughs> วันนี้เขากลายเป็นคนตัวตลกหนึ่งวันนะท่านผู้ชม เอาแค่นี้พอก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมไปดูปฏิกิริยากันนะครับผม สวัสดีครับ อ้าว โหยังไม่ได้ทันคุยเลย อุ้ยอินเดีย Hello
How are you? I am under the water.
I'm in the water please send me
Please help me.
<laughs> Yo, what's up? What you doing, bro? เน่โอ้ให้เห็นหน้าผาก สวัสดีครับ
ทำไมต้อง ทาหน้า
โอ้วิตามินคูบาพลังงานแสงอาทิตย์ของเขาดีจริงครับ
ก็เป็นฝั่งมันเนี่ยเขามีคะแนน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยหน้าดำเหมือนกันเลย
<laughs> ทำไรครับเนี่ยเหมือนสอนหนังสืออยู่เลย
เดี๋ยวนะ อันนี้เราพรางตัวใช่ไหม
ใช่ครับพังตัวครับของเขาดีครับผม
ทำอ่ะ
เฮ้ย นี่ติดหลวงปู่เข็มมะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ครับหลวงปู่ครูบาพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
อ๋อหลวงปู่พลังงานแสงอาทิตย์ ไม่รถเราคนนี้
ของเขาดีจริงครับผม
นอนห้องนะคะ
ถ่าย TikTok เหรอครับเนี่ย
เล่นนะนี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ จัดแดนจัดแดน
กันแดนเหรอ มันคืออะไรครับ
คล้ายๆกันดั้มมาละ
อ๋อกันดั้มตัวใหญ่นะ
คล้ายๆลูกข่างอ่ะ
ลูกข่างแล้วผมเคยเล่นเอาปัดทิ้งแล้วอ่ะ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห ดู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 
เดี๋ยว
ดู ดูดูดูเอ้าไม่เล่นกับผมเลย ตุรกีอ่ะ ดู
เออ
อ๋อ เอา เน่ ทำไรครับเนี่ย
นั่งเล่นค่ะ
<laughs> เอา อยู่ในห้องเหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะกักตัว
กักตัวเป็นโควิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไปเที่ยวเยอะแน่เลยผมนี่ไปเที่ยวนี่ไม่เห็นติดโควิดเลยของเขาดีจริงครับผมวิตามินคูบาแสงพระอาทิตย์เอ้า ไปอีกแล้วอ่ะ
ดีได้ใช่ปะไป
สวัสดีครับ ทำอะไรครับเนี่ย เอ้ยหัวเราะอย่างเดียวไม่ได้แล้ว <laughs>
ลูกเกสตา การรอด มันหลอน จะปงโย
หลอนอะไรเขาเนี่ยเติมมาเยอะหรือเปล่า
มึงอะร้อนหรือเปล่าเอาถ่านทาหน้า
<laughs> ไปเติมมาครับผมไม่ได้หลอนอะไรเลย เติมมาอย่างเดียวครับผม ครับ
เติมมาทรงแบบนี้เลยครับทรงเติมที่ทรงนี้เหรอครับ
<laughs> ใช่ครับผม เติมมาเยอะครับผมก็เลยเป็นแบบนี้
เติมมาเยอะนี่เท่าไหร่ครับ
อุ้ยบอกไม่ได้ครับผม แต่เยอะอยู่นะครับ
ผมเต็ม
ไปดีกว่า อุ้ยต่างประเทศ เออ ฮัลโหล Thank you thank you โอ๊ยตาย โอ้ย F ของข้างหลังครับ
เอาเลยครับกดมาเลยครับ ติ๊ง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 
<laughs> เมียว อ๋อการนะตรวจสอบเช็คเครื่อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรหน้าด
อ๋อ เติมมาครับ
ำเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ไม่ใช่ลูกครึ่งอะอ๋อใช่ครับ เป็นลูกครึ่ง ครึ่งครึ่งขาวครึ่งดำครับ เอามองมอง
ตลกนะครับเนี่ย
เอาคิดว่าเป็นผมเป็นลูกครึ่งเหรอผมไม่ใช่ลูกครึ่งครับ
ใช่ใช่ เหมือนเลยนะเหมือนลูกครึ่งครับ เหมือนลูกครึ่งฝรั่งเศสอะครับ
โอ้ฝรั่งเศสขนาดนั้นเลยผมว่าไม่ใช่ละเปิดกล้องขอดูหน้าหน่อย
เอ้ยมันก็เป็นธรรมดาแหละคนเขินกล้อง
อ่าเขินกล้องเล่นเอซ่ามันไม่ได้วะแสดงว่าเติมพรีเมียมแน่นอนถึงจะสามารถปิดกล้องได้น่ะ
เปล่านะฟรีฟรี
เอาฟรีเหรอ
ฟรีฟรีเมื่อก่อนใช้เพจอยู่เมื่อก่อน
โอ้ ใช่ครับเมื่อก่อนใช้เพชรแล้วนี่ปิดกล้องนี่ก็คือแบบ เวลาเจอสาวก็แบบอยากจะคุยก่อนแล้วก็ค่อยเปิดกล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เดาใจถูกนะเนี่ย
นี่ นี่ ใช่เลยผมก็เคย <laughs> เคยอะเคยทำเคยทำ
คนก็เขินเป็นนะครับ
อ๋อใช่ครับแต่บางคนสำหรับบางคนแถวนี้ ไม่เขินเลยครับทำอะไรก็ไม่รู้บ้าบอมากเลย หน้าดำๆนั่งอยู่ตรงนี้เขาใครก็ไม่รู้
เออ ทำไมไม่ไปล้างออกครับ
ยังครับถ่ายคอนเทนต์อะ 你好操你妈 <laughs> เน่วัยรุ่นปิดกล้องอีกแล้ว
เป็นควยเลย
โอ้โหโดนด่าเฉยเลย
ชื่อนี่ชื่อไอ้นู้นใช่ไหมชื่อมักใช่ไหม
ครับอ๋อนี่มาร์กหน้าดำธรรมชาติ 100% ครับผม
ไม่ใช่ครับมักรู้ใจใช่ไหมครับ
มาร์กรู้ใจ
ไม่รู้จัก
เอ้าจบ
โอ้
โอ้
What's up? Oh,
What you doing bro?
Yo, I need the money.
No, I don't have any money, but this Max Charcoal 100%
Oh, yeah,
from this.
tomorrow.
Yeah.
بيعمل ايه بقى؟ Good?
Yeah, that is good. Why are you smoking? It's so bad, bad for your health. Oh, it's so badly. Do not smoking, bro.
No, no, smoking, boom.
Oh, smoking every day. Ooh.
Give me one cigarette. Give me.
I will give you my heart. Yeah.
Yeah.
Yeah. Thank you.
Thank you.
Assalamualaikum.
วาเลกุมสลามน่ากลัวมากเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับโยเซโย
เฮ้ยอะไรทาหน้า
มาร์ค charcoal 100%ครับผม
ทาให้บ้างดิ
โอ้มาเลยครับผม นี่เลยครับ charcoal ของแท้100%อย่างนี้เลย นี่เลยนะ <laughs> อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
ไม่ค่ะอยู่กับพี่ค่ะ
โอ้ย ผมหล่อไหมครับหล่อไหมครับ
โอ้
หล่อไหมครับ
หล่อมาก
<laughs> เอาพูดดีๆพูดดีๆอ่ะ เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
เป็นคนศรีสะเกษ
ทำไมหน้าเด็กเลย หน้าเด็กจังเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
คิดว่าเท่าไหร่
ผมทายว่า
คิดว่าเท่าไหร่
ผมทายว่า18อะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
คิดว่าเท่าไหร่ไม่ใช่18
มากกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่านั้นครับ
ต่ำกว่านั้นอ่ะ
เอาต่ำกว่านั้นเหรอผมว่าน่าจะประมาณ15วะกำลังโตเลย
ใช่ใช่15 16
โอ้ น่ารักมากเลยอะ <laughs> แฟนยังครับเนี่ย เอ๊ะ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีครับเนี่ย สวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้
มีแต่สิว
แยกย้าย ผมก็มีนะสิวอ่ะแต่ผมเอามาร์ค charcoal 100%ของผมเนี่ยไปทาแล้วก็สิวมันก็หายลองใช้มาร์ค charcoal 100%นะครับผมบอกเลยว่าไม่เห็นสิวแน่นอน
ไม่ เป็นไรยอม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 มีสิว
<laughs> อุ้ยมันดีนะครับ มาร์ค charcoal แบบออกไปข้างนอกอะบอกเลย หน้าแบบ เขาจะเห็นเราเป็นลูกครึ่งครับผมครึ่งขาวครึ่งดำครับผม
โอเคโอเคโอเค
ช่วง งานในดิเรกอะไรครับเนี่ย
การในเหล็กคือกินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอน
กินนอนกินนอนแล้วน่าจะอ้วนนะครับเนี่ยทำไมไม่อ้วนเนี่ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย
ฉันเลย
เป็นชั้นเลยเหรอหมูสามชั้นเลยวะเรานี่คิดว่าจะต่ออะไรครับถ้าจบม.6 เนี่ย จะไปเรียนจะไปเป็นอะไรครับ
จบม.6 ไม่รู้จะเป็นอะไร อยากเป็นตำรวจ
ผมก็ไปสอบมาเหมือนกันนะพิสูจน์หลักฐาน
อยากเป็นตำรวจแต่งท่อดัง
ฮะ ฮะ อะไรนะ ตำรวจแต่งท่อดังนี่มีด้วยเหรอ
อยากเป็นตำรวจแต่ชอบแต่งท่อดังหรือว่าจะไปเรียนธุรกิจบริหารธุรกิจ
อยาก หนึ่งอยากเป็นตำรวจเราก็ชอบแต่งท่อดังเราอยากเป็นนักธุรกิจนะแล้วนัก ตำรวจนักธุรกิจแต่งท่อดังนี่เหรอ <laughs> เดี๋ยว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  นี่แว้นเหรอ
ฮะ
นี่แว้นเหรอแต่งท่อดังเนี่ย
ไม่แว้น ชอบแต่งแต่ไม่ชอบขับ
ไว้ใจได้ ชอบแต่งแต่ไม่ชอบขับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบมันแดดร้อน
อ๋อช่วงนี้ถ้าแดดหนาวล่ะ ก็จะขับ
แดดหนาวเหรอเว้ยใครบ้าแดด
<laughs> ไม่ใช่แบบว่าฤดูหนาวอะไรเงี้ยไง
หนาวก็ไม่ขับแล้วขาแตะ
ทำไม เอ้า แต่ชอบแต่งท่อดัง
แต่งไว้ดู
อ๋อแต่งไว้ดู
ไว้ ดู
แล้วแต่งไว้ดูนี่แต่งไว้ที่บ้านดูคนเดียวเงี้ยเหรอ
ไม่ก็แต่งถ้าแต่งแล้วมันสวยมากก็ขาย แล้วก็แต่งแหละ
ฮะ อะไรครับเนี่ย ไหนไหนไหนเอาขอไปดูหน่อยคันนี้แต่งอยู่ตอนเนี้ย
ไม่
ทำไม
ไม่ได้เอาลงมาด้วยอยู่นี่มันอยู่อีกมันอยู่สุพรรณ
อ๋อสุพรรณนี่สุพรรณกินหมาไหมครับ
ไม่หนูอยู่ซีเกตหนูไม่กินหมา
โอ้ยทำตัวน่ารักอีกแล้ว โอ้ย damage แรงยิ่งนัก แจก warp ไหมครับเนี่ย warp IG อะไรนะ
T C T C S
T T C S แล้วก็
underscore 7
underscore แล้วก็7
2007
2007โอ้ยผม2001แล้วเนี่ย
หรอ
ถ้าความอีกทีนะครับ A A A R ใช่ไหม A A R T C S underscore 2007
อือฮึ
ขอบคุณครับ ผมก็เคยสอบตำรวจนะ แต่ไม่ติดอ่ะ <laughs> ได้ที่พันกว่า
มันสอบยาก
ยาก
จะตาย
ง่ายเหรอ
ไม่ยาก
ยากนะ
ง่าย
ยาก
มีแค่ มันมีนิดหน่อย
มันยากนะ ไม่อ่านคือไม่ได้นะ
ไม่ยาก
ผมสอบ
ก็ไม่ได้อ่านสอบใช่
ผมสอบครั้งที่แล้วได้80อะได้ที่พันกว่า คนสอบ45,000ไม่ติด รับแค่100คน เออ คิดดู ยากแค่ไหน ติดนี้ต้อง 105คะแนนขึ้นไป
ไม่ยาก
ไหวเปล่า
คะแนนเต็มมันเท่าไหร่
เอาคะแนนเต็มยังไม่รู้อีกบอกข้อสอบง่าย ไม่ใช่แล้ว
ไม่มันก็ง่ายอยู่ก็อ่านอยู่ก็ไปอ่านดูมันก็ง่ายนะ
ก็อ่านดู
ง่ายมาก
มันก็ง่ายแต่มันก็จะมีแบบข้อปราบเซียนอะข้อแบบ คือมันกำกวมอะไรเงี้ยมีเยอะ บอกเลย
ๆมัน ก็อ่านทำความเข้าใจแค่นั้นเอง
นี่โอ้ทำเชิงเก่งอยากรู้จังเลยไปสอบจริงๆนะเท่าไหร่
ได้ศูนย์
เออ แล้วเรายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย รับน้อยด้วยนะกองร้อยน้ำหวานอะไรเงี้ย ไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ลาออกมาเลี้ยงควาย
บ้าบอเลี้ยงควาย นี่เลี้ยงควายน่าจะดำแบบนี้เลยนะถ้าใช่เลี้ยงควาย น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะ
ไม่เป็นไร มีครีมกันแดดสมัยนี้มีครีมกันแดด
<laughs> โอ้ยถ้าถามไม่หมดล่ะ เดี๋ยวหน้าดำแบบผมนะ
โอ้ยหน้าจะทาไม่หมดได้ไงมันจะดำแต่ตัวนี่แหละ
<laughs> นี่ช่วงมอต้นมานี่แว้นมาใช่ไหมเนี่ย ถึงจะแต่งรถเนี่ย
ไม่ได้แวะ
อืมใช่เหรอใช่เหรอ
คนดีจะตายกินแล้วก็นอนแล้วก็อยู่บ้านอู้แม่รักตาย
อืม โอ้ไม่รักตายแต่แต่งรถเนี่ยนะแต่งท่อดังเนี่ยนะไม่รักจริงเหรอ จริงอะ
ของแม่ก็รักแม่ก็ตาย
โอ้ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ มันเริ่มไม่เห็นแล้วอ่ะ เห็นผมอยู่ไหม
ไม่เห็นอ่ะมืดไปหมดเลย ทาชาโคต่อไปไง
ถ่ายเลยถ่ายดูเลย
ทาเลยทาเลย
นี่
นั่นแหละ นี่ตุ้ยไปเลยเอาเลย
มาร์ค charcoal ของแท้มาทาด้วยกัน
พูดแบบนั้น
<laughs>
หนูแดง
ทำไม
มันจะแดงไงมันจะแดงเป็นรอยเลยเวลาล้าง
ไม่เป็นไร นี่ทา charcoal 100%มาทาด้วยกัน อ่ะ ให้
เอา
โอ้ยนอก ทำไมถึงมาเล่นเนซ่าครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำไม่อ่านหนังสือแล้วบอกข้อสอบตำรวจง่ายเนี่ย
มันจะอ่านทำไมก็ปิดเทอมแล้วปิดมาเป็นเดือนแล้ว
เอาปิดมาเป็นเดือนเหรอผมเพิ่งปิดเองนะ ใช่เหรอ บาง
แล้วแบบก่อนหน้านั้นมันก็ว่างเพราะว่าส่งงานไปหมดแล้วใช่ไหมมันก็ว่างครูก็แบบไปโรงเรียนก็ได้ไม่ไปก็ได้เออ
อ๋อ ก็เลยถือว่าเป็นปิดเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ ไปสอบโอเน็ตหลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปโรงเรียนเลย
ตัวเล็กนะเนี่ย ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย
168
อู้สูงมาก สูงมาก สูงมาก พี่ร้อยประมาณ173 174เองนะ วิเกินสูงเท่ากันเลยนะเนี่ย ว้าว น่ารักด้วย ยังไม่มีแฟนด้วย เปิดใจไหม เปิดใจไหมครับเนี่ย
อยู่ในบ้าน
หืม เปิดใจไหมครับเนี่ย
เปิดใจไม่ได้หน้าอกจะพัง
ฮะ
โอ้
<laughs> เป็นไง มาร์คชาโค
ไม่ทาให้ดำเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ทาให้ดำทั้งตัวไปเลยเหรอ
ถ้าทางตัวนี้ อาจจะค่อยค่อยค่อยคิดคอนเทนต์พวกนี้ดีกว่า ว่าจะทำอะไร
ไม่นึก
จะไปเป็นอะไร ตำรวจก็ต้องใช้นะ ข้อสอบภาษาอังกฤษมีนะ
ไม่จะไปเป็นสกอย
ฮะ อะไรนะ
จะไปเป็นสกอย
จะไปเป็นสกอย เดี๋ยว ไม่ได้ปะ
มันได้
ทำไมถึงอยากเป็นสกอย
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ต้องใช้วุฒิไม่จำกัดอายุ
ฮะ
แล้วก็ไม่มี อะ
โอ้ย
ไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปหาเลี้ยงพ่อแม่
ก็เป็นสกอยไง
มันได้เงินเหรอ
มันไม่ได้ตังค์แต่ว่ามันมี ให้แบบ present นั่นนู่นนี่บ้างบางคน
อ๋อพี่ present ตัว
ก็เอาเงินส่วนนั้น
พี่ present ตัวลง YouTube เนี่ยเหรอ
ฮะ
เราลง TikTok เนี่ยเหรอถ่ายลง TikTok นะ ฮะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วยังไง
ก็ ตอนกลางวันก็ไปทำงานปกติแต่ว่า ตอนเย็นๆก็ไปเป็นสกอย
ฮะ
ก็เหมือนเป็นคนว่างงานแต่ก็ไม่ได้ว่างงาน
เอาไปเป็นสกอยต้องทำอะไรบ้าง
ไม่รู้
อ้าว ไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ตังค์สิมันต้องไปทำสิ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่น้องอ่ะก็อยากเป็นสกอยน้องก็ต้องรู้สิ อะไร อะไร
ไม่รู้
ก็น้องบอกน้องอยากเป็นสกอยมันก็ต้องมีแบบสิ่งที่ต้องทำแล้วมันได้เงินสิ
ไม่
เอาไม่รู้ได้ไง ทำแล้วเราที่
ก็ไม่รู้
แล้วเราที่บอกทำงานประจำทำงานประจำก่อนแล้วค่อยไปเป็นสกอยทำงานประจำนี่คือทำงานอะไร
ทำงานโรงงานมั้ง ไปสมัครเป็นสาวโรงงาน
อ๋อ อ๋อสาวโรงงานเรารู้ไหมว่ามันหนักแค่ไหนอ่ะ
มันก็ไม่หนักขนาดนั้น
เคยทำแล้วเหรอ
แค่ทน ได้มันก็ไปได้
เคยทำแล้วเหรอ
แค่เรา ทนเราก็อยู่ได้
เนี่ยประสบการณ์ตรงเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้ อ่ะพี่ทำงานบริษัทหนึ่งพี่ไม่บอกนะว่ามันเป็นที่ไหน เนี่ย รู้ไหมว่ามีน้ำตาลแค่ไหนอ่ะ เนี่ย เอาอีกแล้ว อ๋อเขาไม่มีน้ำตาล โอเคโอเค ได้ได้ได้คือลาเล่าต่อ พี่ทำงานโรงงานหนึ่ง มารับตั้งแต่วุฒิมสามวุฒิมสามขึ้นไปก็ทำงานได้เลย วันหนึ่งอ่ะจะได้325 บาททำงาน8 ชั่วโมงตั้งแต่8 โมงถึงตอนเย็น แล้วก็ถ้า งานมันไม่เสร็จสามารถต่อเป็น OT OT ชั่วโมงละ61 บาทเอ้ยเออชั่วโมงละ60 61 บาท แป๊บนึง แล้วก็ ยายได้ยินเสียงยัง
ใครบ่นใครบ่นให้ใครบ่นให้
ยายพี่ คือ
โดนด่าค้อนถูกแน่ๆเลย
ไม่ใช่แล้วเราเล่าต่อนะเล่าต่อนะคือ สิ่งที่ต้องทำก็คือยืนทั้งวัน ยืนทั้งวันเลย ไหวเหรอ
ไม่เป็นไรปกติทำผมหนูก็ยืนทั้งวันอยู่แล้ว
ยืนทั้งวันไม่ได้นั่ง ผู้หญิงอ่ะจะได้ปอกผลไม้
นี่ก็ เนี่ยทำผมลูกค้าหนูก็ไม่ได้นั่งหนูก็ยืนทั้งวันเดินกลับไปกลับมาอยู่
โอ้เหรอเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็นั่งพักดูติ๊กตอก
ไม่ถ้าแบบมันมีลูกค้ามันไม่สามารถนั่งได้ใครจะมานั่งได้หรอ ก็โดนด่า
ก็จริงอ่ะแต่อันนี้ช่วยแม่เหรอ
ไม่แม่บอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่ก็เปิดทำเองเลย
<laughs> เห็นไหม
ไหนไม่โชว์
อะไรนะ กินอีกแล้ว กินบ้างสิขอบ้าง ขอบ้างขอบ้างกินบ้างสิ เอามาให้กินเดี๋ยวนี้ ขอบ้างขอบ้าง เอามา โอ้ยไม่มีน้ำใจเลยไม่แบ่งเลยอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
รู้เปล่าทั้งวันหนูเพิ่งได้กินขนมเพราะว่า หนูขี้เกียจไปซื้อ
อ้าว ทำไมถึงขี้เกียจไปซื้อ
ถ้ามันไกลอ่ะมันร้อนแดดด้วยเดี๋ยวผิวไหม้
โอ้โหแค่นี้เนี่ยนะ ขี้เกียจแล้ว
ถ้าร้านค้ามัน
ไม่เอาแล้วขับรถเป็นไหมเนี่ย
ขับเป็นแต่ไม่ชอบขับ
ทำไมอ่ะเอ้าไม่ชอบขับแล้วเป็นสกอยยังไงเอ่ย
อ้าวสก้อยเขาให้ขับรถเหรอสก้อยเขาให้นั่งรถ
อ๋อให้นั่งซ้อนผู้ชายเงี้ยเหรอ ฮะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรามีผู้ชายซ้อนยังตอนเนี้ย
ไม่มี
โอ้ อะไรครับเนี่ย พี่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ฮะ
พี่ขอ เอาคลิปน้องไปลงคอนเทนต์ได้ไหม
ฮะ เรื่องอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> อะไรนะ
ไม่เล่นอะไรอะ เล่นอะไรอะ
ไม่ได้เล่นอะไร
เฮ้ยหนูไม่ได้ตลกด้วยนะหน้าหนูมันแบบ
พี่
ไม่ได้พี่ลงไม่ได้
สวยนะสวยนะครับ พูดตรงๆเลย
ไม่
ขอทำขอ
หนูไม่ชอบลงรูป
ผู้ติดตามพี่ไม่ได้เยอะหรอก ขอไปลงคอนเทนต์นะครับ นะโอ้
หนู พูดจริงอะ
อะไรนะ